ครับ สวัสดีครับ ใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอม กินเป็นคำโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ ครับผมกินเที่ยวไอเฮบายไอ joe channel ครับผมเมื่อนี้ไอโจมานำเสนอเมนูพิเศษ อี พี สองครับผม อี พี แรกเขา เขาเอาแตงโมไป ไปเผากับเอ่อ ตัวแม่เป้งครับ อี พี แรกที่โดนแล้วนี่เป็น อี พี สองครับไอโจมานำเสนอ เมื่อนี้ครับผมนี่เราจะมาทำเมนูกุ้งครับผมกุ้งแบบใด ฝากติดตามครับแต่เราจะใช้วัตถุดิบจะใช้เป็นสับปะรดครับ บักนัดภาษาบ้านไอโจเขาเอิ้นบักนัด นี่เป็นฝาปิดครับ support ไว้ แล้วก็ เอาใส่บักนัดออกมาก่อนอันดับแรก นี่ใส่บักนัดต้องเอาออกมาก่อน บักนัดที่สามารถเอาไว้กินได้แล้ว ตัวสีทอง ออกมา โดยเร็ว ชิมก่อนเนาะ หวานเจี๊ยบเลย โอเคครับได้เสร็จเรียบร้อยครับนี่ข้างในของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแกะออกมาแล้ว มาขั้นตอนต่อไปก็คือผสม เครื่องปรุงพร้อมกับตัวกุ้งครับให้เข้ากัน แล้วสิทำการเอาไปเผาอีกหนึ่งรอบครับนี่ครับเป็นกุ้งไฟที่ ไอโจเตรียมไว้สดมาก ก่อนอื่นใส่ไข่ก่อน ซุปสองฟอง อู้ <laughs> ไข่บ่ตาย ก็ นี่ครับ หอมใหญ่ครับใส่เข้าไป พริกป่นครับสูตรอันนี้สูตรครบเครื่องครับ แล้วก็น้ำปลา ซอสหอย ก็ซีอิ๊วขาว ภูเขาทอง น้ำตาลน้ำตาลใส่ละน้ำตาลมาหน่อยนึงเลย ตามนิดหน่อยครับนี่สูตรเด็ดของไอ้โจ แล้วก็ ตีให้เข้ากันครับ โหระพาเออโบแมนผักอีตูเราใส่เข้าไป ที่สำคัญผักอีตูเราหอมๆ อีหลาซิมมันก่อนบ่
อืม
เออมานั่งเฮ็ดหยังกันซั่นบ่ซิม
มาให้ลามานั่งเดี๋ยวเรา
อ๋อเหรอ ลาบอกให้ไปนั่งไกลๆอีหลาฟังผิดบ่
อืม
นี่แหละครับเอาสิใส่เนื้อ สับปะรดลงไปนิดหน่อยครับ ว่าจังไดก็สิใส่เข้าไปอยู่แล้ว สับปะรดกำลังหวานเลย ชุบ เตรียมพร้อม ใส่เข้าไป หอมแล้วบ่ล่ะ นี่ครับเมนูสุดพิเศษเสร็จเรียบร้อย อันนี้เอาไปทอดกินเนาะเพราะมันเกินมันหล่น เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับหน้าตา อันนี้ปิดไว้ ชุบ แล้วเรามาดูกันว่า หน้าตาจะเป็นยังไงไปไปชมกัน โอเคนี่ครับไอโจกำลังสีเอามา ทำการย่างหรือเผาเนี่ยแหละครับ ชุบ โดยที่ ก่อไฟในเตา มา นี่ครับ หน้าตา บังไฟบ่ นี่ นี่ครับหน้าตาตอนนี้กำลังทำการเผา สับปะรดของเรา เพื่อที่จะให้มันเกิดระอุขึ้น แล้วก็มันสุก เดี๋ยวมาติดตามข้างในกันเนาะโอเคครับ นี่ครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับทำการอบไปประมาณยี่สิบนาทีครับยี่สิบไอโจเผา อบเผานี่แหละใช้ทานไฟห่อนๆแห้งๆครับนี่ครับ ยี่สิบนาทีเดี๋ยวสิทำการคีบออก จากเตา แต่ว่าสิออกมาลักษณะใดเนาะเพราะว่ามัน จุ๊บ วางชุบนี่ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งไว้เพื่อความสวยงามของเราโอเค โอเคโอเค เสร็จเรียบร้อยครับโอเคตามไปดูครับผม <laughs> กินได้บ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันครับน่าสนใจมากมายครับ ไปติดตามครับ พัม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  นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาของไอ้จวง เอาหัวมันออกก่อนเขาเรียกว่าหัวใหม่หมดแล้ว แมว เอาออกไป ตรงนี้ อีกฝาหนึ่งครับใหม่หมดแล้วคือกันเอาออกไป นี่ทีนี้สิ่งที่เราจะ ดูกัน ว่างไว้จนหายเย็นหายร้อนแล้วครับนี่ครับเห็นไหม หน้าตา กุ้ง กุ้งอบทรงเครื่องทรงเครื่องแบบไหนเนาะ เราจะมาเอาออกกันดูว่า สิเป็นยังไงเนาะ สอนขวัดออกตอนแรกว่าสิพาแต่ว่าสอนขวัดออกนะสิได้อยู่ สุกหรือบ่สุก สุกหรือไม่สุก โอ้โห นี่ครับหน้าตา ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า เว้ยนาฬิกามาปลุกอะไรตอนนี้ครับผม เอาปลุกก็ปลุก เสร็จเรียบร้อยนี่มาตรฐานชายไทย เราเบิ่งไอ้ตัวนี้ก่อนนี่ครับเอาออกแล้วเป็นลักษณะนี้ เผาจนไหม้เกรียมไปเลย หอมมาก เอามาชิมเบิ่งรสชาติข้างในของเขาสิเป็นยังไงเดี๋ยวกินกับว่ซาบิหน่อยนึงเนาะ กับว่ซาบิหน่อยนึงบ่ต้องกินกับข้าวดอกอันนี้กินกับแกล้มก็พอ เรามีทีเด็ดอยู่แต่แล้ว ว่ซาบินี่ก็บ่ได้ผสมเลยครับ เรากินเพียวๆกันเลยนะจ๊ะ ตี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  ขอบคุณทุกๆการรับชมครับผมมา แซ่บๆไอ้โจก็กินแตะเบียร์ออกกล้องเลยเนาะ เดี๋ยวก็ถือกระเจ้าว่าอีกว่าเป็นอย่างไรครับเนาะ เขาก็ ปิดปิดจังน้อยยังสิยกได้อยู่ดอกมาครับชนแก้วด้วยกันเนาะ นี่ มึงซิมคำหนึ่งก่อน ฮ้อนๆกำลังดีครับ กิน กินของเขาเองคือหอม หอมใบ ใบแมงลัก ใบผักอีตูเล่าเนี่ยนะครับ กินเขาหอมมาก เพราะ เพราะว่ามันเอาขี้ใบแมงลักขึ้นมา มันต้องหอมใบแมงลักอยู่แล้ว แล้วก็สิมีกลิ่นของกุ้ง กุ้งเวลาเราย่าง เรา เราคั่วจั่งซี้ เราเผาจั่งซี้ มันสิมีกลิ่นหอมของกุ้งครับ เดี๋ยวซิมึงเนาะ มันก็จะมีความหวานของสับปะรด อื้อหือ ทีเด็ดอยู่นี่ มีรสชาติของสับปะรดนำ หอมขนาดน่ะ หอมดี หอมหวาน แล้วก็มีความเผ็ดของพริก พริกป่นที่โจใส่ไปอ่ะ หอม อืม กินกับว่ซาบิมันสิแบบกรอบ แต่กินว่ซาบิด้วยอ่ะ แซ่บไปอีกแบบนึงเนาะ แต่มันหวานแบบธรรมชาติน่ะ หวานแบบกลมๆ บอก บอกลักษณะนี้ได้ จากการสัมผัสจากลิ้น อืม ขึ้นหัวดี หอมแบบนุ่มละมุน บ่มีกลิ่นคาวของไข่เลย กินข้าวของไข่บ่มี เมนูพิเศษเฮ็ดหา นำเสนอให้แฟนคลับแบบ แล้วก็มาเบิ่งรับรับชมช่องไอ้ joe channel จะได้มีแบบสีสันประจำช่องเนาะ ก็ คิดแหวกออกไป เป็นการนำเสนอแบบ มันท้าทายขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะ ถึงสิบ่น่าเบื่อ หืม สุดลิ้น อืม หวาน อืม หวานสับปะรด อืม สับปะรด แต่ใส่สับปะรดไปหลายๆก็จะแซ่บกว่านี้ เพราะมันหวานแบบธรรมชาติ มันว่ซาบิ อืม หวานว่ซาบิจริง เผ็ดเป็นสมอง อืม ไม่ต้องอยากน้ำ อืมลืมเลย สุดยอด เดี๋ยวมาลองนะข้างในกันมึง ว่ามันจะหอมทำได้ หวานมะหวานหอมอ่ะ มันแบบ เป็นกลิ่นใหม่ๆ บ่แน่นะเอาสับปะรดไปเผาไฟกินผมว่าอาจจะแซ่บ หอมดี ว่ซาบิ อือหือ กุ้งสดๆอร่อยดี สุดยอด อร่อยแล้วเวอร์วังอลังการ หวานหวานอ่ะอมเปรี้ยว เมนูแปลกใหม่หนึ่งเมนูไอโจนำเสนอเด็ดๆ เพื่อเราเอาไปดัดแปลง ว่างๆ ต้องให้หาเห็ดกิน เพราะอุปกรณ์ ใช้กันเลยเหมือนครับ วันดีๆของทุกวัน กับสำหรับคนดีๆเนาะ ดูกันแล้วก็สบายใจโจสบายใจที่มอบความสุขให้แล้วก็ คนที่เข้ามารับชมก็มีความสุขใจโจก็ดีใจครับก็ ฝากไว้ครับของไอ้ joe channel ครับ นะฮะ ขอนิดนึงขอนิดนึงวันนั้นเอาหน่อยนึงแล้ว เอาประมาณสักสามสิบวิเนาะก่อนปิดคลิปเนาะฝากไว้ครับช่องยายสิงกินแซบครับกับแล้วก็ช่องของไอ้ joe channel ครับผมเป็นช่องใหม่ยายสิงกินแซบ โจที่วางลิงก์การติดตามไปถ่ายคลิปแล้วก็ ขนมของไอ้โจครับขนมจีนครับขนมจีนอบแห้งครับใช้สิทธิ์ของไอ้โจเองครับผู้ใดสนใจก็สนับสนุนช่องก็สามารถสั่งซื้อลองเอาไปรับชมรับชิมดูได้ครับ ผมของเจ้าของสบายใจเนาะโอเคครับผมฝากไว้ครับรับรีวิวงานสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ สนใจทักแชทมาที่ ไอ ดี ไลน์ของไอ้โจอีก วางไว้ข้อมูลใต้คลิปข้อมูลปุ่มติดตามมีลิงก์การติดตามอยู่โอเคเนาะ จัดไปหนึ่งสเต็ปโอ้โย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  music เบอร์ music music มา
สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
โอ้
นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดัน
โอเคครับผมขอบคุณมากมายครับสำหรับการติดตามช่องไอ joe channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอมกินมันข้ามโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ